สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามาดู ต้นไม้สวยๆยายอีทเพิ่งได้มาเมื่อวานเมื่อวานไปร้านต้นไม้ เพราะที่ Danmark อากาศไม่ดี <laughs> ก็เลยขับรถไปเรื่อยๆไปเที่ยวหาดูต้นไม้สวยๆแล้วก็ชมต้นไม้สวยๆก็เลยได้มาเนี่ยค่ะ Julestjerne ของภาษา Danmark เขาเรียก julestjerne ค่ะ หรือว่าภาษาไทยก็จะเรียก ดาวค่ะดาวคริสต์มาสหรือว่ากลับกันค่ะ หรือว่ากลับกันที่ว่าคริสต์มาสดาวค่ะ ที่ Danmark เขาแบบอะไรพูดจะกลับกันค่ะพี่น้องจ๋าดูค่ะ สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ไม่เคยเห็นเลยนะคะเนี่ยโอ้ยยายอิทก็มือสั่นๆปีแรกค่ะ ที่เห็นว่าเขาทำเหมือนเนี่ยเหมือนกับไม้ด่างค่ะเหมือนกับไม้ด่างสวยงามมากค่ะพี่น้องจ๋าดูนะคะ ดูค่ะ อันนี้ก็ใบสวยงามมากค่ะอันนี้สีเหลือง สีเหลืองอ่อนสวยงามมากค่ะพี่น้องจ๋าดูค่ะนี่ค่ะ พามาชมต้นไม้สวยๆที่บ้านยายอิทนะคะพี่น้องจ๋านี่ อันนี้เพิ่งได้มาค่ะเพิ่งซื้อมาเนี่ย Julestjerne ดูค่ะ สวยงามค่ะพี่น้องจ๋าพาไปร้านต้นไม้เมื่อวานนี้ ดูค่ะนี่ ดูค่ะพี่น้องจ๋าต้นไม้สวยๆค่ะ ดูด้วยกันนะคะพี่น้องจ๋าเนี่ย